ตอนนี้เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะคะที่ทางกลุ่มชาวบ้านเดินทางมาพบกับผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะคะ
หนูขอถามในเรื่องของการตรวจสุขภาพนะคะ
เพื่อที่จะมาติดตามเรื่องของผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นจาก
ว่าทางราชการเนี่ยจะจัดตรวจสุขภาพให้พวกเราชาวหนองพะวานะคะ
ปัญหาโรงงานวินโพรเสสนะคะรวมถึง
เป็นระยะเวลากี่ปีเพราะถ้าปีเดียวนะคะไม่มีผลดีแน่นอนของชาวหนองพะวาเนื่องจากระบบหายใจนะคะมันต้องใช้เวลานานในการแสดงออกของผล
การย้าย สารเคมีออกไปจากพื้นที่ความชัดเจนว่าจะเป็นเมื่อไหร่รวมถึง เรื่องของปัญหาการเยียวยาจากผลกระทบที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
รวมทั้งการตรวจสุขภาพ
ในประเด็นแรกคือขอให้ตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจดูแล้วก็ กำหนดแผนงานจัดการขนย้ายสารเคมีนะครับตั้งคณะทำงานที่ว่า เยียวยาผมก็เลยจังหวัดระยองได้ตั้งคณะทำงานเมื่อวันที่สิบสามนะครับ ก็โดยมีผมเป็นประธานรองผู้ว่าและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนายกอบตในพื้นที่กำนันในพื้นที่นะครับเพื่อ กำหนดมาตรการในการเยียวยาพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในวันนี้ในเบื้องต้นมีพี่น้องประชาชนมาลงทะเบียนที่อบตบางบุตรเจ็ดร้อยรายวันนี้เรามีการประชุมเพื่อตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยเพื่อจ่ายเงินชดเชยในเบื้องต้นรายละ สามพัน จำนวนเจ็ดร้อยรายก่อนในเบื้องต้นการที่สองต่อมาในเรื่องกระบวนการขนย้ายสารเคมีในวันศุกร์นี้เวลา สิบโมงทางท่านอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับได้เดินทางมาซึ่งนัดเจอกันที่โรงงานนะครับจะนำลงผู้เชี่ยวชาญและก็โรงงานภาคเอกชนสามโรงซึ่งมีความเชี่ยวชาญการขนย้ายวัตถุเคมีอันตรายและกำหนดในขั้นตอนวิธีการในการขนย้ายนะครับสามงบประมาณที่ไม่เพียงพอวันนั้นนะก็จะมีการยื่นร้องต่อศาลนำแผนของกรมโรงงานอุตสาหกรรมเสนอต่อศาลส่วนนี้มีเงินวางประกันอยู่สี่ล้านเก้านำมาจ่ายในเบื้องต้นนำมาจ่ายค่าขนย้ายก่อนในเบื้องต้น ส่วนที่เหลือเนี่ยกรมโรงงานอุตสาหกรรมจะทำเรื่องของงบกลางจากรัฐบาลเพื่อดำเนินการขนย้ายและบำบัดเคมีที่เป็นอันตรายทั้งสิ้นครับประการต่อมาคือในส่วนที่พี่น้องเรียกร้องในการตรวจสุขภาพพี่น้องประชาชนเราก็มีการสั่งการไปแต่เมื่อวานนี้ให้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับนำคุณหมอนำพยาบาลต่างๆไปตรวจเยี่ยมประชาชนในพื้นที่แล้วก็วัดตรวจเลือดตรวจผลต่างๆแต่นี้พี่น้องประชาชนยังอยากจะได้ความคืบหน้าให้ลุกไปหามวลชนก็บอกว่าเดี๋ยวขอเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ผมก็เรียนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับอย่างพรุ่งนี้ก็จะลงพื้นที่ของสาธารณสุขจังหวัดในพื้นที่ตำบลต่างๆนะครับวิ่งไปตรวจที่บริการที่ฟรีกับพี่น้องประชาชนในส่วนที่สามในเรื่องการจัดหาอุปกรณ์ป้องกันคือพวกหน้ากากอย่างเงี้ยในเบื้องต้นวันนี้ผมขอสนับสนุนภาคเอกชนมาสองหมื่นชุดวันนี้ให้ท่านกำนันไปแจกจ่ายเพื่อก่อนหนึ่งหมื่นชุดอีกหนึ่งหมื่นชุดจะสแตนบายไว้ที่การอำเภอบ้านค่ายเพื่อแจกจ่ายเพิ่มเติมครับในส่วนที่สี่เรื่องการขอตรวจวัดคุณภาพอากาศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมได้ขอเครื่องมือจากกรมควบคุมมลพิษนำไปตั้งอยู่ที่อบตบางบุตรทำตรวจวัดค่าอากาศและเพื่อความอุ่นใจผมจะประสานบริษัท เอส พี อาร์ ซี เอ็น พี ซี แล้วก็การนิคมอุตสาหกรรมนะครับนำรถโมบายเคลื่อนที่วิ่งตระเวนตรวจวัดค่าอากาศเพื่อความอุ่นใจพี่น้องประชาชนเพิ่มเติมครับ